ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 301 รายได้เพิ่มเติม หอการค้าปาฏิหาริย์ในเวลานี้ได้กลายเป็นหอการค้าขนาดใหญ่ในนครจักรพรรดิเป็นอย่างมากแล้ว เต็มไปด้วยพลังอำนาจและความยิ่งใหญ่ โดยหลายวันมานี้เมื่อภาพยนตร์ของพวกเขาได้ทำการฉาย ก็ทำให้มีผู้ชื่นชมผลงานของพวกเขานับไม่ถ้วน ทว่าหอการค้าปาฏิหาริย์นั้นไม่ได้มีเพียงแค่บริการภาพยนตร์อย่างเดียวเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จ ยังมีสินค้าอื่นๆที่ได้รับการตอบรับและเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเช่นกัน ในส่วนนั้นก็ยังมีเรื่องที่น่ายินดีที่สุดร่วมด้วยนั่นก็คือการเลื่อนระดับของเฉินปิงหยี ถึงแม้ว่าฉู่เทียนจะไม่ได้คิดว่าเฉินปิงหยีจะเลื่อนระดับได้รวดเร็วถึงขนาดนี้ก็ตาม แต่นั่นก็หมายความว่าฉู่เทียนมีองครักษ์ที่แข็งแกร่งไม่ได้ด้อยไปกว่าโหเย่ทั้ง8เลย รวมกับ18ศพทมิฬโลหิตเทวะแล้ว ในตอนนี้คนที่สามารถจะท้าทายกับฉู่เทียนได้ก็นับว่ามีน้อยมาก ในการนี้ฉู่เทียนได้จัดงานเลี้ยงให้กับเฉินปิงหยีเป็นการส่วนตัวด้วย ในส่วนของเมิ่งชิงอู่ นางก็นั่งทำงานอยู่บนโต๊ะทำงานของตนเอง แสงแดดสาดส่องผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง สะท้อนความงามที่โดดเด่นของนางในชุดสีขาวบริสุทธิ์ เส้นผมดูสลวย ความงามที่ไม่สามารถปกปิดเอาไว้ได้ เพียงแค่พบเห็นก็แทบจะไม่สามารถละสายตาจากความงามของหญิงสาวผู้นี้ได้เลย นางคือหญิงงามที่ราวกับเป็นเทพธิดาได้จุติลงมาจากสวรรค์ เมิ่งชิงอู่นั้นนับว่าเป็นอัจฉริยะในการบริหารงานของหอการค้าเลยก็ว่าได้ นางมีความสามารถแตกต่างจากฉู่เทียนโดยสิ้นเชิง นางเป็นคนคอยรวบรวมและคาดการณ์เกี่ยวกับเงินลงทุนทั้งในปัจจุบันและในอนาคตอย่างระมัดระวัง เก็บสถิติต่างๆ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์และคิดกลยุทธ์ พร้อมกับค้นหาวิธีการที่จะสามารถพัฒนาก้าวต่อไปข้างหน้าได้ เมื่อเร็วๆนี้มีการเบิกจ่ายเงินเป็นจำนวนมาก เพื่อสร้างระบบภาพยนตร์ เป็นการลงทุนในหลายๆส่วน อย่างน้อยที่สุดก็ต้องใช้เงินไป 2-3 ล้านเหรียญ แต่ถึงอย่างนั้น การเงินของหอการค้าปาฏิหาริย์ในเวลานี้ ก็ยังถือว่ารักษาสภาพคล่องได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นยันเวท ยาเม็ด อาหารกระป๋อง และสิ่งประดิษฐ์อื่นๆ ในเวลานี้กำลังเติบโตในระดับที่น่าพรั่นพรึงเป็นอย่างมาก อีกอย่าง หอการค้าปาฏิหาริย์ยังมีสถานีออกอากาศและห้องเรียนกิเลนควบคู่ไปด้วย ส่วนการบริหารของหอการค้าปาฏิหาริย์เกี่ยวกับโรงภาพยนตร์นั้น ในเวลานี้ยังขาดทุนอยู่ชั่วคราว หากแต่สินค้าบริการอื่นๆนั้น กลับสามารถเพิ่มขึ้นมาจนน่าอัศจรรย์ใจ เหนือกว่าที่ได้ในทุกๆเดือนซะอีก ซึ่งด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ จึงทำให้หอการค้าปาฏิหาริย์เติบโตขึ้นไปอย่างรวดเร็ว เมืองชิงอู่นั้นนางเป็นคนที่มีความระมัดระวังและรอบคอบเป็นอย่างมาก แม้ว่าหอการค้าปาฏิหาริย์จะมีทรัพยากรที่นับไม่ถ้วนมีเงินสดหมุนเวียนหลายร้อยล้านทว่าเมืองชิงอู่ก็ยังไม่พึงพอใจกับสถานการณ์ในปัจจุบันตอนนี้นางได้กักตุนสินค้ามากมายเอาไว้พร้อมกับที่เริ่มจะขยายคลังสินค้าออกไปเพื่อที่จะสามารถสร้างกำไรได้อย่างต่อเนื่องการที่ได้เมืองชิงอู่มารับผิดชอบเช่นนี้ก็ทำให้มูลค่าของหอการค้าปาฏิหาริย์เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆที่สำคัญนั้นชูเทียนเป็นคนที่ร้ายกาจมากหากว่านางไม่สามารถที่จะสนับสนุนเขาได้อย่างเต็มที่แล้วรองประธานเช่นนางจะยังวางใจได้อย่างไรกันภายในจิตใจของเมืองชิงอู่ในเวลานี้นั้นรู้สึกขอบคุณฉูเทียนเป็นอย่างมากหากไม่มีฉูเทียนแล้วล่ะก็นางคงจะไม่สามารถมาถึงวันนี้ได้นางคงจะยังโง่งมกับปัญหาที่เกิดขึ้นที่เมืองเทียนหนานอย่างแน่นอน ฉูเทียนผู้นี้ได้ช่วยยกระดับสองพี่น้องทำให้เมืองชิงอู่ทำงานได้อย่างเต็มความสามารถและทำให้เมืองหญิงหญิงน้องสาวของนางมีชีวิตที่ดีขึ้นพร้อมกับที่ทั้งสองพี่น้องได้พัฒนาตนเองขึ้นมาอย่างมากด้วยแล้วทำไมเมืองชิงอู่จะไม่ทำงานอย่างเต็มความสามารถล่ะนางตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่แต่ว่าจะมีวิธีใดกันนะที่นางจะสามารถตอบแทนฉูเทียนได้กันแต่เอ๊ะเขาต้องการสิ่งใดกันล่ะ คงไม่ใช่ว่าต้องมอบร่างกายของนางให้กับเขาหรอกนะ เอ๊ะนี่คิดอะไรอยู่เนี่ยบ้าจริง หลังจากที่เมืองชิงอู่คิดอะไรต่อมีอะไรไปก็ทำให้นางรู้สึกคิดฟุ้งซ่านก่อนที่จะตั้งสติทำงานที่เหลือต่อไป อย่างแรกนั้นนางจะต้องเตรียมเงินลงทุนในสถาบันวิจัยเพิ่มเพื่อที่จะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีของหอการค้าปาฏิหาริย์ให้ก้าวไกลกว่านี้ อย่างที่สองจำนวนเงินที่จะต้องใช้ในการขยายกิจการนั้นนอกเหนือจากการลงทุนเกี่ยวกับภาพยนตร์แล้วยังมีการรับเหล่านักดนตรีและเหล่ากวีเป็นจำนวนมากด้วยพร้อมกับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญมากมายเข้ามายังสำนักงานชูนับว่าหอการค้าปาฏิหาริย์ได้ทำการรวบรวมคนที่มีพรสวรรค์มากมายและก็ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขาเข้ามา อย่างที่สามเงินที่จะต้องเตรียมในการลงทุนในการสร้างความแข็งแกร่งนั้นเมืองชิงอู่ได้เริ่มใช้ช่องทางด้านการค้าของหอการค้าปาฏิหาริย์ในการรวบรวมสมบัติระดับสวรรค์และปฐพีเพื่อนำมาใช้ในการฝึกฝนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการฝึกฝนวิชากายานิรันดรอบแสงดารา เมืองชิงอู่ต้องการที่จะทำการจัดแจงรายละเอียดต่างๆอย่างรอบคอบเพื่อที่จะให้สามารถดำเนินการได้ในทันที โดยเมืองชิงอู่ได้เริ่มตรวจตราเหล่าวัตถุดิบต่างๆตลอดจนข้อมูลรายงานจากแผนกต่างๆที่ได้ส่งมาไม่ว่าจะเป็นโฆษณาของวิทยุแห่งปาฏิหาริย์ที่เมืองชิงอู่นั้นเป็นคนรับผิดชอบด้วยตนเองส่วนเมืองหญิงหญิงนั้นจะรับผิดชอบเกี่ยวกับแผนกอาหารกระป๋องที่มีผลกำไรเป็นอย่างมาก แต่ทันใดนั้นก็มีสิ่งที่ทำให้เมืองชิงอู่รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากด้วยเช่นกัน ห้องเรียนกิเลนที่หนานกงหยุนเป็นผู้บริหารนั้นมีเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ใจเกิดขึ้น นั่นก็คือต้าหวังซือ ลูกชายคนเดียวหัวแก้วหัวแหวนของราชาหนาเซี่ย ได้เข้าร่วมกับห้องเรียนกิเลนอย่างเป็นทางการแล้วอย่างนั้นนะสิ สำหรับตงฟางเฮาเหรินนั้น เขาเป็นคนที่หัวแข็ง หลายวันก่อนที่เขาจะได้รับบาดแผลกลับไป ไม่เพียงแต่ไม่คิดแก้แค้น เขากลับเข้ามาร่วมเรียนห้องเรียนกิเลน ในบรรดาของเหล่าผู้เยาว์จากตระกูลชั้นสูงนั้น คนอย่างตงฟางเฮาเหรินเนี่ยถือว่ามีอยู่น้อยมาก เขาเป็นคนที่เย่อหยิ่ง มีความสามารถ ไม่คิดเลยว่าจะมาเข้าร่วมกับห้องเรียนกิเลนของหอการค้าปาฏิหาริย์ด้วย นี่ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีเลย ทำให้เมิ่งชิงอู่ได้ตัดสินใจจะใช้จุดนี้เป็นการเก็งกำไร เพราะสถานะของตงฟางเฮาเหรินนั้นไม่ธรรมดา หากได้เขาเป็นพันธมิตรของห้องเรียนกิเลนแล้วก็ เช่นนั้น หอการค้าปาฏิหาริย์ก็นับว่าได้โอกาสทางการค้าที่ดีอย่างแน่นอน แม้แต่สามารถขยายขนาดหรือเพิ่มอีกสาขาก็ยังได้เลย แต่ว่าตงฟางเฮาเหรินที่เข้ามาเรียนเนี่ย เขาจะพึงพอใจในห้องเรียนกิเลนอย่างนั้นหรือ แต่ ปัญหานี้ก็คงไม่จำเป็นต้องกังวลหรอก เพราะภูมิปัญญาของห้องเรียนกิเลนนั้น เป็นความรู้ที่ฉู่เทียนได้ทำการจัดระเบียบ และบันทึกออกมาด้วยตนเอง ตงฟางเฮาเหรินที่เป็นคนคลั่งวิชาการต่อสู้อยู่แล้ว ตราบเท่าที่เขาได้เข้ามาศึกษา คนที่คลั่งไคล้หัวรุนแรงเสพติดในวิชาการต่อสู้ในความคิดของตนเองนั้น ไม่น่าจะต่างกับเฉินปิงหยีก่อนหน้านี้เลยไม่ใช่หรือ หลังจากนี้ไปก็ให้ตงฟางเฮาเหรินได้เข้าร่วมมือกับห้องเรียนกิเลนให้เชื่อใจก่อน จากนั้นก็ค่อยประกาศเกี่ยวกับการร่วมมือในการสร้างภาพยนตร์ร่วมกับตระกูลราชวงศ์ ในเวลานั้นเกรงว่าคงจะสามารถสร้างความสนใจไปได้ทั้งเมือง สามารถที่จะคาดเดาความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลราชวงศ์กับหอการค้าปาฏิหาริย์ได้เลย มันจะมีแต่เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับหอการค้าปาฏิหาริย์ด้วยการสร้างภาพยนตร์ที่มีการร่วมมือกับราชาหนานเซี่ย จะมีเมืองหญิงๆที่รับผิดชอบในการผลิต อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการผลิตนั้น สามารถที่จะเบิกจ่ายได้ มันแทบจะเป็นธุรกิจที่พวกเขาได้กำไรแต่เพียงอย่างเดียวเลย แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้เมืองชิงอู่รู้สึกพึงพอใจได้ ในเวลาเดียวกันนั้น ก็มีเสียงดังผ่านเข้ามา ท่านรอง ประธานหอการค้ากุหลาบเพลิงมาขอเข้าพบ ในที่สุดก็มาแล้วสินะ ที่มุมปากของเมืองชิงอู่ก็เผยยิ้มออกมาแสดงท่าทางมีความสุขเล็กน้อย หอการค้ากุหลาบเพลิงนั้น เป็นหอการค้าแห่งหนึ่งในนครจักรพรรดิ โดยธุรกิจหลักของพวกเขานั้น ผลิตอาวุธและชุดเกราะ โดยมีหมวกเหล็กเป็นหลัก พวกเขามีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก และเป็นหอการค้าหลักในการผลิตสินค้าให้กับกองกำลังวายุ ทุกๆปีนั้นสามารถทำกำไรได้หลายพันล้านเลยทีเดียว นับว่าเป็นหนึ่งในหอการค้าขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้ เมื่อพนักงานได้ไปเรียกเมืองชิงอู่แล้ว นางก็ได้เดินทางมาพบกับประธานหอการค้ากุหลาบเพลิงที่ห้องรับรอง หญิงผู้นี้มีอายุราวๆ40 ปี นางมีผิวที่เนียนขาวอย่างไม่คาดคิด ท่าทางร่างกายก็ดูสมบูรณ์ ราวกับว่าเพิ่งจะเป็นหญิงสาวที่มีอายุเพียงแค่ 28 ปีเท่านั้น และเพราะว่านางใช้สกุลหานจึงได้เรียกนางว่าฟูเหรินหาน ฟูเหรินแปลว่ามาดาม คุณนาย คุณหญิง หรือท่านผู้หญิง ฟูเหรินหานได้เดินทางมาด้วยตนเอง ช่างเป็นเกียรติยิ่งนัก เมืองชิงอู่ก็ต้อนรับฟูเหรินหานด้วยน้ำชาล้ำค่าจากเผ่าเอลฟ์เลยทีเดียว ฟูเหรินหานก็จับจ้องมองไปยังเมืองชิงอู่หนึ่งครั้ง ภายในจิตใจเองก็รู้สึกชื่นชม ในขณะเดียวกันก็กล่าวออกมาว่า ท่านหญิงเมืองช่างงดงามเหนือจินตนาการนัก ช่างเป็นผู้เยาว์ที่อนาคตไกล เดินทางมายังตำหนักจักรพรรดิเพียงแค่2 เดือน กลับสามารถแสดงความสามารถที่โดดเด่นออกมาจนน่าอัศจรรย์ใจจริงๆ ฟูเหรินหานก็ยกยอจนเกินไป หอการค้ากุหลาบเพลิงของท่านที่ก่อตั้งมากว่า50 ปีแล้ว หอการค้าปาฏิหาริย์ของพวกเราจะกล้าเทียบว่าใหญ่กว่าท่านได้อย่างไรกัน ท่านหญิงเมืองก็ชื่นชมจนเกินไป เหล่าคนแก่กระดูกผุอย่างพวกเราจะเอาอะไรไปเปรียบเทียบกับหนุ่มสาวรุ่นใหม่ได้ยังไงกันล่ะ ในเวลาเดียวกัน เมืองชิงอู่ก็ได้พูดจาแบบไม่อ้อมค้อม นางได้เริ่มคำถามในทันทีว่า ฟูเหรินหาน อย่าได้ถ่อมตัวเลย ที่ท่านมาเยี่ยมเยือนวันนี้ ท่านมีความประสงค์อะไร เชิญกล่าวออกมาได้เลย วันนี้ข้าได้ชมภาพยนตร์ของพวกท่านแล้วด้วยตนเอง ภาพยนตร์ดังกล่าวนั้น นับว่ามีเสน่ห์ในยุคสมัยนี้เป็นอย่างมาก มันเป็นสิ่งบันเทิงที่ทันสมัย ไม่มีสิ่งบันเทิงอื่นจะเทียบได้เลยในเวลานี้ มันเป็นเรื่องราวที่ทันสมัยของตำหนักจักรพรรดิแห่งนี้เลย และอาจจะทันสมัยที่สุดของอาณาจักรหนานเซี่ยแห่งนี้เลยก็ว่าได้ ข้าคิดว่าการสร้างภาพยนตร์ดังกล่าวนั้น ควรที่จะใส่ใจในรายละเอียดต่างๆเพิ่มมากขึ้น ทำไมไม่ลองที่จะพัฒนาประสิทธิภาพของมันให้เพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยล่ะ ซึ่งข้ามีความคิดบางอย่างในการสร้างภาพยนตร์เรื่องถัดไป อย่างน้อยที่สุด ชุดเกราะและอุปกรณ์ต่างๆของนักรบนั้น หอการค้ากุหลาบเพลิงจะเป็นคนออกแบบให้ เพียงแค่ขอใช้ตราสัญลักษณ์ดังกล่าวในชุดก็เท่านั้น เมืองชิงอู่ที่ได้ยินก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย จงใจแสดงท่าทางกังวลและกระอักกระอ่วนใจ โปรดวางใจได้เลยท่านหญิงเมิ่ง พวกเราไม่ได้คิดจะแทรกแซงการสร้างแต่อย่างใด เหล่านักรบและทหารในเรื่องดังกล่าวนั้น ยังสามารถที่จะสวมใส่ชุดเกราะให้เป็นไปตามเนื้อเรื่องที่ควรจะเป็นได้ ฟูเหรินหานได้กล่าวต่อรอง ตราบเท่าที่สามารถนำสัญลักษณ์ของตระกูลหานลงบนอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆ ให้สามารถเข้าร่วมฉากได้ ข้าเองก็ยินดีที่จะสนับสนุนภาพยนตร์ในครั้งนี้ 20 ล้านเหรียญโดยไม่มีเงื่อนไข ในเวลาเดียวกัน เมืองชิงอู่ก็เผยยิ้มออกมาในทันที ฟูเหรินหาน เรื่องนี้แม้ว่ามันจะไม่ได้ยากนัก ทว่าเงินสนับสนุน 20 ล้านนั้น ดูเหมือนว่ามันจะน้อยไปหน่อยนะ หา 20 ล้านเหรียญเนี่ยยังไม่พออีกหรือ ฟูเหรินหานก็ชำเลืองมองออกไป พร้อมกับพูดต่อว่า เพียงแค่การเพิ่มเครื่องหมาย และตราอักขระต่างๆลงไปในชุดเกราะ หมวกเหล็ก มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองไม่ใช่หรือ มันก็จริงดังที่ท่านว่า แต่ทว่าผลของการโฆษณานั้นมันมีผลต่อสินค้าทุกๆอย่างของหอการค้าปาฏิหาริย์เลย สิ่งที่ฟูเหรินหานคิดอยู่เนี่ย เหล่าพ่อค้าคนอื่นๆเองก็ต่างคิดด้วยเช่นกัน ท่านที่คิดจะใช้เพียง 20 ล้านเหรียญทอง คิดว่ามันเพียงพอที่จะใช้แข่งขันได้อย่างนั้นหรือ แล้วท่านหญิงเมืองชิงอู่ต้องการเท่าไหร่ล่ะ อย่างน้อยก็100 ล้านเหรียญ ฮะ ฟูเหรินหานถึงกับตื่นตระหนก การจะเริ่มเจรจาอะไรนั้นจะต้องกล้าที่จะเปิดจำนวนที่เหนือกว่าเพื่อสร้างมูลค่า ความจริงแล้ว 20 ล้านเหรียญเนี่ยก็ถือว่ามากเลยทีเดียว ทว่าเมืองชิงอู่ที่จงใจเปิดการเจรจาที่100 ล้านนั้น เพราะว่านี่เป็นต้นทุนกินเปล่าในการสร้างเครื่องหมายตราสินค้าให้ปรากฏในหนัง นับว่าเป็นการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยทีเดียว 100 ล้านเหรียญนั้น นับว่าราคาสูงเป็นอย่างมากเลยนะ ใบหน้าของฟูเหรินหานก็มีท่าทางที่ขมขื่นเหมือนกัน เพราะสิ่งนี้นับว่าเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ใครจะรู้ล่ะว่ามันจะมีผลเช่นใด นางจึงรีบกล่าวว่า หากว่าต้องลงทุนสูงเช่นนั้น และมันไม่ประสบผลดังที่คาดหวังล่ะ พวกเราเองก็จะขาดทุนเป็นอย่างมากนะ อย่างมากสุด 50 ล้าน ข้าคงจะไม่สามารถให้มากกว่านี้ได้แล้ว เมืองชิงอู่เองก็กล่าวออกมาอย่างไม่เร่งรีบ ที่จริงแล้วข้าก็ได้เตรียมที่จะนัดหมายประชุมเกี่ยวกับการลงทุนนี้เช่นกัน พวกเราได้เตรียมนัดเหล่าคู่ค้าที่สนใจที่จะลงทุน โดยหอการค้าปาฏิหาริย์นั้นจะทำการติดตราของหอการค้านั้นไว้ด้วย เพื่อเป็นการโฆษณาโดยเฉพาะ ข้าคิดว่าจะต้องมีคนสนใจมากมายเลยทีเดียว หากว่าฟูเหรินหานคิดว่าแพงเกินไป เช่นนั้นก็ลองเข้าประมูลแข่งขันกันดู มันจะดีกว่าไหม ฟูเหรินหานถึงกับร้องไห้แบบไม่มีน้ำตาเลยทีเดียว งั้น 80 ล้านเหรียญ นี่คือขีดจำกัดของพวกเราแล้ว เมืองชิงอู่เองก็ยกน้ำชาขึ้นจิบ ก่อนที่จะกล่าวออกมาอย่างสบายใจ ข้าน่ะจะทำการเปิดเผยความลับบางอย่างให้กับท่านฟังก่อนก็แล้วกัน หอการค้าปาฏิหาริย์นั้นได้ร่วมมือกับราชาหนานเซี่ยที่จะสร้างภาพยนตร์เรื่องต่อไป เกี่ยวกับพงศาวดารการต่อสู้ของราชอาณาจักร จะมีเหล่านักรบนับหมื่น และกองกำลังนับแสนที่ต้องเข้าร่วมฉากต่อสู้กันในสงคราม นอกจากนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเป็นการลงทุนโดยราชาหนานเซี่ยที่ต้องการผลงานชิ้นยอดเยี่ยมออกมา หากว่าข่าวนี้แพร่ออกไปแล้วแล้วก็ ท่านคิดว่าเพียงแค่100 ล้าน หากว่าจะต้องประมูล นั่นจะนับว่าแพงอันใดกันเล่า ค่าที่ได้บอกกับฟูเหรินหานในตอนนี้นั้น เป็นเพียงแค่ราคาในตอนนี้นะ ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ จำนวนของมันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นและก็มากขึ้น ราคาในตอนนี้ก็คงจะต้องเปลี่ยนไปเช่นกัน คนหนุ่มสาวเนี่ยมีพลังที่น่าเคารพเลื่อมใสจริงๆ ได้100 ล้าน ตกลง100 ล้านนะ เจ้าต้องใช้อุปกรณ์ของพวกเราในการประกอบฉากทั้งหมด อย่างดีที่สุด ควรจะมีการแนะนำและชื่นชมอุปกรณ์ของพวกเราด้วย ได้เลย ไม่มีปัญหา ในเวลานั้น หญิงสาวทั้งสองต่างก็บรรลุข้อตกลงร่วมกัน ทันใดนั้นเองก็ทำการเซ็นสัญญาร่วมกันด้วย เมืองชิงอู่ก็เผยท่าทางพึงพอใจเป็นอย่างมาก ภาพยนตร์เรื่องไฟสงครามของต้าเซียที่ยังไม่เริ่มสร้างอย่างเป็นทางการนั้น ก็ได้รับเงินสนับสนุนจากหอการค้ากุหลาบเพลิงถึง100 ล้านเหรียญแล้ว ต้นทุนในการผลิตเองก็ได้มาจากราชาหนานเซีย เพียงแค่การนำสัญลักษณ์ของหอการค้าอื่นๆเข้าฉากด้วย รายได้ที่รับมานี้ช่างง่ายดายซะจริงๆ หลังจากที่ฟูเหรินหานได้จากไปแล้ว ก็มีพ่อค้าคนอื่นๆเดินทางเข้ามาพบนางคนแล้วคนเล่า พวกเขาล้วนแล้วแต่ต้องการความร่วมมือ บางคนก็ต้องการภาพดีๆเท่านั้น แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ต้องการนำสัญลักษณ์ของหอการค้าตัวเองลงไปในอุปกรณ์ประกอบฉาก เพื่อทำการโฆษณา หรือเพียงเพื่อให้สามารถได้เข้าร่วมฉากบ้าง ถึงแม้ว่าจะเป็นฉากใดก็แล้วแต่ พวกเขาต่างก็ยินดีกันทั้งนั้น ใช่แล้ว สิ่งที่เมิ่งชิงอู่ได้กล่าวก่อนหน้านี้นั้นถูกต้องทั้งหมด หอการค้าปาฏิหาริย์ไม่จำเป็นต้องเก็บราคาค่าเข้าชมในราคาสูงเลย จากศักยภาพที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเช่นนี้ ถึงภาพยนตร์จะยังไม่ได้เริ่มสร้างอย่างเป็นทางการ วันแรกนางก็ได้รับเงินสนับสนุนกว่า 3.2 พันล้านเหรียญแล้ว ตอนนี้จะกล้าเอ่ยอ้างได้อย่างไรว่าการสร้างภาพยนตร์นั้นไม่สามารถทำกำไรได้ ไม่เพียงแต่สามารถสร้างเงินได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ยังสามารถสร้างเงินได้มหาศาลเลยทีเดียว เมืองชิงอู่ในเวลานี้จึงได้เตรียมที่จะขยายสร้างโรงหนังให้กระจายไปทุกหนทุกแห่งในอนาคตอีกด้วย อีกไม่นานเมืองหลวงทุกแห่งในอาณาจักรหนาเซี่ยแห่งนี้จะต้องมีโรงภาพยนตร์กระจายปกคลุมไปทั่ว จากนั้นหอการค้าปาฏิหาริย์ก็จะกลายเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ร่ำรวยมั่งคั่งอย่างแท้จริง